เดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์เดี๋ยว
อยากไปสไลเดอร์
หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูกสไลด์ตรงนี้เลยคุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลองดู เดี๋ยวมันจะทำจริง
อ่ะ ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะน้อง น้องบอกว่าน้องอยู่บนทางด่วนเมื่อกี้ ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอน้องรีบมาแล้วจริงๆนะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงป้ายโฆษณาเขาอยู่ที่ทางด่วน
อ๋อ
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรมาคะ
ใส่ชุดดาวนี่มา
ใส่ชุดปักผ้านุ่งดาวนี่มาค่ะ
น่ารักมาก
สำหรับ ฮัลโหลอาบิเกล หรือว่าไง
ไม่ใช่วันเกิดน้องลูกวันนี้มาอีเวนต์ค่ะ
ดาวนี่หอมไหมคะ
ปัง